ไปแล้ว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 ไหลไหลไหล ไปแล้ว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 ไหลไหล
มีตัด
3,500ครับ
เบอร์ 3,500 แล้วก็
คันสปาร์ตัน
คันสปาร์ตันในเวเท่าไหร่ในเวเท่าไหร่
86 ชมรมคนรักสปาร์ตันของกำนันติ๊ก
ของจันทิกนะ เวท8นะ M8 ใช่ป่ะเนี่ย
IM 8
IM 8ครับผมใช้ IM 7แข็งกว่านิดนึงเนาะ แต่ผมใช้มันอ่อนอ่อนมากนะ ติ๊กใช้เบ็ดอะไรครับวันนี้
อ๋อผมสปาร์ตันดั้งเดิมครับตัวเก่า
สปาร์ตันเดิมตัวเก่าแนะนำคันหน่อยโอ้โหสปาร์ตันนะ
ปันดั้งเดิม IM7 นะตัวนี้เหนียวมากเลยแนะนำเลยเหนียว
ลูกเก่า IM 7 IM 7นะครับ เหนียวลอกใช้ลอกอะไรครับลอก
ลอกเรียวบีโคชิมะครับโคชิมะ
เรียวบีโอชิมะครับ นะวันนี้เอามากี่คันนะ
ประมาณ5ครับ
เอามา5โอลิมปิกว่โอลิมปิกแล้วก็ไอ้ลอกโอชิมะฮะ6คัน ว่าจะเปลี่ยนเท่าไหร่เปลี่ยนในจะเปลี่ยนอะไรไหม ในอนาคตจะเปลี่ยนอะไรไหม
ซับเบอร์
ซับเบอร์เลยโหแสดงว่าตัวนี้ใช้ MA09 ครับ MA09 ฝากกดติดตามกดไลค์นะ โอ้โหตีประมาณสัก2 กิโลเมตรนะครับ
เฮ้ยนินเว้ย
อยู่ครับ หนักไหมหนักไหม โอ้โหดูปลายคันนะปลายคัน
ตัวใหญ่
ตักแล้วก็ตักแล้ว
สวย
สายนินเงี้ยสายนิน
สวยนะครับ
สวยสวยสวย โอ้กินเบา
เหมือนสายนินเลย
ย้อน
ยุบยุบ
โชว์
ไซส์งำงำ กะ
นะธุรกิจจัดแล้วครับผม ที่สับแล้วครับ อยู่ว่าโอ้โหพันสายกัน โชว์ไซส์เหรอโชว์ไซส์เหรอได้ป่ะ โชว์ไซส์นะ ตะเพียนนะตะเพียน
มันชิมอยู่ครับชิมเหยื่ออยู่ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่าเอาแล้วครับ วิหารเมฆ มัดละ ดูเวลาเสียก่อน สงสัยจะตะเพียนซิ่งหรือเปล่า ลั่นเลย <laughs> พันกัน
ไปยังล่ะ
ปนินไว้ ใส่ได้ตัก
โอ้นินเว้ย
ใส่ได้ตัก
นอน
ตักหรือเปล่า
หรอ ปลาพันปลา หัวเนี่ยได้เรื่องอยู่ ได้ลูกปลา
โอ้โหทีมงาน
มี
ลงทุนขนาด ทุ่มทุนขนาดทุ่มทุน
ทุนเลย โอ้
เฮ้ยไหลไหล
ไปเร็ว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 ไหลไหลไหล
เฮ้ยไหลไหล
ไปเร็ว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 ไหลไหลไหล
เฮ้ยไหลไหล
ไปเร็ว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 ไหลไหลไหล
หันเมฆเอาแล้วมีหันเมฆหันเมฆอัดอีกแล้ว
เดี๋ยว นี่ครับสองครั้งติดเลยครับ สองครั้งติดเลยครับผม โอ้ แม่ ยังไม่ได้ปลดเบ็ดเลย งานเลยอ่ะ
โชว์นะครับ
ปลากินปลากินหนัง
ซับนี่สิบสาซับ
ขายใช่ไหม
มีประโยชน์
ตัดครับ
ตัดตัดตัด
มาแล้วครับ รอบเย็น
เฮ้ย วันนี้ดิ
ไม่เท่าไหร่
รอบเย็นรอบเย็น
นี่เอาอีกแล้วเดี๋ยว
อาหารเย็น
เฮ้ย
โอ้ดื้อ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 
ไซส์สวยนะครับเนี่ย
ฝ่ามือครับฝ่ามือ
7-8 ขีดถือว่าสวย
กดขนาดนี้ไม่ใช่ดินก็ว่า
อ่างบางพระ แรงดี
มาแล้วลูกพี่พี่ชายกูเอาแล้ว
อันนี้เซียนอะไรครับเนี่ย แทนอะไรนะ
เป็นแทน
เซียนแทน
เริ่มเลื่อนขั้นแล้วฮะเริ่มเลื่อนขั้นแล้ว
แทนไลออน
ตกปลาสวาย
แทนแล้วอ่ะ
วัดปลาสวายอย่างเดียวฮะ ติ๊กคันเสด็จเอาแล้วครับ
สองสามตัวพอ
เมื่อคุยกันนะโอ้โหตักแล้ว
ตัวนี้ไหม
ใช้สวยอะโชว์โชว์โชว์ โอ้โหไซส์เกือบโลเลย
เอาไปหมด
เกือบโลแล้วตัวนี้ฮะ
จะเอาไปทำทอดอ่ะ
เซียนติ๊กคันเสลือนะฮะเซียนติ๊ก เหยื่อติ๊กคันเสลือนะ
นี่ครับสวยไหม
โอ้โห เทพไซส์มันพันสวยครับ
ใช้งามๆกะ
ไซส์งามเนาะเซียนตุ้ยวรกิจเนี่ย มาช่างปลานะฮะวันนี้ โอ้โหเด็ดอยู่ครับ
ไหน
เด็ดอยู่ครับสวยครับสวย
แตกหนึ่งพี่
แตกไปครับ
นั่นตรงนั้นน่ะ
สนั่นหวั่นไหวอ่ะ
สี่
ส่งผลงานเนอะ
งานก่อน
อันนี้ส่งงานครับกำนันติ๊ก
กำนันติ๊กครับ
โอ้โห
เฮ้ยสวย
มีแต่ เด็ดอยู่เด็ดอยู่ รวมกันนะ ปลาโดโด โอ้ไซส์นางฟ้าก็มีอ่ะเนี่ย โอ้ยตัวก็เริ่ม